สิ่งมีชีวิตที่เคยอยู่ในร่างกายนารูโตะครับ จะมีอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับผมเอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโบรูโตะ นารูโตะทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสอง 98 CHANNEL part ของเราในวันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่เคยอยู่ในร่างกายนารูโตะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้างและตัวไหนมาก่อนตัวไหนมาหลังนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ากดกันแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับผมสิ่งมีชีวิตสิ่งแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวของคุรามะนั่นเองนะครับคุรามะเนี่ยจริงๆไม่ได้เรียกว่าสิ่งมีชีวิตหรอกเพราะว่าเขาเกิดขึ้นมาโดยการแยกจักระของสิบหางเนี่ยออกมาเป็นทั้งเก้าอย่างนั่นเองนะครับก็กลายมาเป็นเก้าหางหรือว่าคุรามะในปัจจุบันนั่นเองซึ่งพูดง่ายๆก็คือเขาเกิดมาโดยจักระนั่นเองนะครับจะเรียกว่าสิ่งมีชีวิตก็ไม่ได้เนาะแต่ตัวของคุรามะเองเนี่ยก็ถูกเรียกว่าสัตว์หางนะครับเราก็เลยนับรวมมาในคลิปนี้ด้วยซึ่งตัวของคุรามะเองนะปัจจุบันนี้เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในร่างกายนารูโตะแล้วแต่เมื่อก่อนเนี่ยก็เคยอยู่นะครับแล้วก็อยู่มาอย่างยาวนานด้วยอยู่ตั้งแต่สมัยเด็กน้อยเลยนะครับผมก็คือตัวของมินาโตะเนี่ยแยกส่วนคุรามะมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ผนึกในร่างกายของนารูโตะนั่นเองนะครับผมแล้วก็ล่าสุดหรือว่าในภาคของโบรูโตะนะครับตัวของคุรามะเนี่ยก็ได้หายไปจากตัวของนารูโตะแล้วเป็นที่เรียบร้อยสาเหตุก็คือการที่นารูโตะเนี่ยเขาใช้โหมดแบริออนนั่นเองนะครับผมซึ่งโหมดแบริออนเนี่ยก็เป็นโหมดที่จะทำให้จักระของคุรามะเนี่ยหายไปนะครับแต่เราก็ต้องขอวงเล็บไว้อีกเช่นเคยว่าไม่ได้ยืนยันว่าตายหรือว่าจะไม่กลับมาแล้วนะครับแต่อาจจะต้องรอเวลาสักนิดนึงนะครับในการรวบรวมพลังงานจักระนะครับหรือว่ารวบรวมก่อกำเนิดขึ้นมาใหม่นะครับต้องใช้เวลานิดนึงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยืนยันได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคุรามะเนี่ยไม่ได้อยู่ในตัวของนารูโตะแล้วนะครับผมซึ่งสาเหตุก็อย่างที่บอกไปแล้วมันก็จะมีช่วงฮาๆก็คือคุรามะเนี่ยต้มนารูโตะด้วยนะครับว่าเออถ้าใช้โหมดนี้เนี่ยนายต้องตายนะจะใช้หรือไม่ใช้นารูโตะก็แบบหืมฉันน่ะยอมที่จะตายตั้งแต่ตัดสินใจจะเป็นโฮคาเงะแล้วก็คือพูดอย่างเท่นะครับผมจบอย่างงงเพราะว่าโดนคุรามะหลอกนั่นเองซึ่งนี่ก็จะเป็นเหตุการณ์นะครับตั้งแต่คุรามะเนี่ยโดนผนึกแล้วก็หลุดออกจากร่างกายนารูโตะนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่สิ่งมีชีวิตตัวที่สองเลยดีกว่าว่า เขาคืออะไรนะครับผมนั่นก็คืออีกาของอิทาจินั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่นารูโตะเนี่ยตามหาซาสึเกะนะครับก็จะเป็นช่วงที่แบบตัวซาสึเกะเองก็ตามหาอิทาจิเนาะจะแบบเล่นงานอิทาจิส่วนด้านจิระยะเองก็สู้กับเพนอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งตัวนารูโตะเนี่ยก็ได้มีโอกาสเจอกับอิทาจินะครับแล้วก็ได้คุยกันและดูเหมือนว่านารูโตะเนี่ยจะโดนคาถาของอิทาจิเข้านะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยอิทาจิก็ยัดอีกาเข้าไปในปากนารูโตะนะครับซึ่งเขาก็คุยกันเรื่องซาสึเกะนั่นแหละว่าทำไมนารูโตะถึงยึดติดกับซาสึเกะขนาดนี้นะครับซึ่งถ้าใครอยากดูแบบเนื้อหาเต็มๆเนี่ยก็ไปดูได้ที่อนิเมะตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะถ้าผมจำไม่ผิดก็ลองไปดูได้อยู่แบบช่วงต้นๆตอนเลยนะครับผมก็จะอยู่ในช่วงนั้นแหละและหลังจากนั้นนะครับอีกาตัวนี้เนี่ยก็หลุดออกจากตัวนารูโตะอีกแล้วนะครับซึ่งก็อยู่ในช่วงสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่ที่ตัวของนารูโตะเนี่ยต้องได้สู้กับอิทาจิแล้วก็นางาโตะนั่นเองนะครับซึ่งพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกันกับการต่อสู้กับอิทาจิแล้วก็นางาโตะนะครับซึ่งจะอธิบายอย่างนี้ว่าอีกาที่อิทาจิเนี่ยยัดเข้าใส่ตัวของนารูโตะเนี่ยมันเป็นอีกาที่อิทาจิเอาเนตรวงแหวนของชิซุยเนี่ยใส่เอาไว้นะครับซึ่งเขาตั้งกลไกไว้ว่าเออถ้า ตัวของนารูโตะเนี่ยไปเจอกับเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาของเขาเนี่ยตัวของอีกาเนี่ยจะเริ่มทำงานนะครับก็จะใช้เทพต่างสวรรค์ของชิซุยนั่นเองซึ่งอิทาจิเนี่ยเขาคิดไว้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าเขาตายไปหรือว่าเป็นอะไรไปเนี่ยตัวของโอบิโตะเนี่ยจะต้องปลูกถ่ายเนตรของเขาเนี่ยให้กับซาสึเกะอย่างแน่นอนนะครับอิทาจิก็เลยตั้งกลไกไว้อย่างนี้แต่ยังไม่ทันได้เจอกับซาสึเกะนะครับตัวนารูโตะเนี่ยมาเจอกับอิทาจิซึ่งตอนนั้นเนี่ยอยู่ในร่างสัมภเวสีคืนชีพพอดีนะครับผมก็เลยทำการตอบสนองกันนะครับแล้วก็ทำให้อิทาจิเนี่ยเขาหลุดออกจากคาถาสัมภเวสีคืนชีพแล้วก็ช่วยนารูโตะสู้กับนางาโตะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอิทาจิก็ไปจัดการคาบุโตะผู้ที่เป็นผู้ใช้คาถานั่นเองและอีกาตัวนั้นเนี่ยก็ถูกอิทาจิทำลายไปโดยเทวีสุริยาเพราะว่าเขาเนี่ยพูดว่ากว่าเนตรชิซุยเนี่ยจะใช้ได้ใหม่เนี่ยมันก็แบบเป็นสิบสิบปีเลยนะครับมันก็เลยทำลายไปนั่นเองซึ่งถ้าใครอยากดูเนื้อหาแบบเต็มๆเลยนะครับผมอ่านเองดูเองเลยนะครับก็ไปดูได้นะครับผมที่ตอนสองร้อยเก้าสิบแปดนั่นเองนะครับในตอนที่อิทาจิเนี่ยเจอกับนารูโตะนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตตัวที่สองนะครับที่เคยอยู่ในร่างกายนารูโตะแล้วก็หลุดออกไปนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูที่สิ่งมีชีวิตตัวที่สามกันเลยดีกว่าซึ่งตัวที่สามเนี่ยก็จะเป็นคุณเกโรโทระนั่นเองนะครับจะเป็นกบที่เก็บกุญแจ ผนึกของนารูโตะเอาไว้นะครับนั่นก็คือผนึกแปดทิศนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นผนึกสี่ลักษณ์สองชั้นนะครับตามที่ตัวของเกโรโทระเนี่ยเขาได้อธิบายให้นารูโตะฟังก่อนที่นารูโตะเนี่ยจะนำตัวเขาเนี่ยเข้าสู่คลังนั่นเองนะครับก็กลายเป็นผนึกแปดทิศซึ่งตัวของบีเองก็บอกว่าผนึกนี้เนี่ยมันแข็งแกร่งกว่าผนึกเกาะเหล็กของเขาซะอีกนะครับผมซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับตัวของเกโรโทระเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงนะครับยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการเปิดเผยถึงตัวเฮียแกเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ได้มีการยืนยันด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเฮียแกเนี่ยออกจากร่างกายนารูโตะหรือยังหรือว่ายังไม่ออกนะครับผมแต่โดยปกติแล้วเนี่ยตัวเฮียแกเนี่ยก็ออกมาแบบแปลกๆนะครับเพราะว่าในตอนที่มินาโตะอัญเชิญแกออกมาเนี่ยแกก็ออกมาในสภาพเหมือนกบปกติที่ถูกอัญเชิญออกมานะครับไม่ได้หลุดออกมาจากปากแต่ตอนจิระยะอัญเชิญเนี่ยก็จะหลุดออกมาจากปากนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าถ้านารูโตะอัญเชิญเนี่ยจะออกมาเหมือนกบปกติหรือว่าจะออกมาจากปากนารูโตะนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นข้อยืนยันให้เราได้เลยนะว่าถ้าออกมาจากปากนารูโตะเนี่ยแสดงว่าตัวเฮียแกเนี่ยยังคงอยู่ในคลังของนารูโตะอยู่นะครับเพราะว่าในตอนที่นารูโตะเปิดผนึกหรือว่าเปิดกรงของเก้าหางเนี่ยตัวนารูโตะเองเนี่ยก็มีกุญแจอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเรียกเกโรโทระออกมานะครับแต่จิระยะเองเนี่ยต้องเรียกออกมาให้เขาเนี่ยเปิดกุญแจให้กับนารูโตะนั่นเองนะครับเราจะเห็นได้จากตอนที่ตัวของจิระยะแล้วก็นารูโตะเนี่ยเขาฝึกที่จะควบคุมจักระเก้าหางด้วยกันนะครับแต่ตัวของนารูโตะสามารถเปิดได้เองหมุนได้เองเลยนะปิดได้เองด้วยนะครับซึ่งก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าตัวเฮียแกเนี่ยจะมีบทหรือเปล่านะครับเพราะว่าในช่วงหลังหรือว่าในช่วงภาคของโบรูโตะมาเนี่ยก็ไม่ค่อยมีบทเกี่ยวกับคาถาอัญเชิญสักเท่าไหร่นะครับซึ่งก็ห่างหายไปจากโบรูโตะเยอะพอสมควรเลยนะก็จะเป็นพวกอุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์เข้ามาเองนะครับแต่เดี๋ยวผมขอเสริมในส่วนของคุรามะให้อีกนิดนึงที่ว่าคุรามะเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็หลุดออกจากตัวนารูโตะเนี่ยถึงสองครั้งเลยนะครับผมก็คือครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นในช่วงที่ตัวของอุจิวะมาดาระเนี่ยดึงออกนะครับโดยใช้เทวรูปมารนอกรีดเนี่ยปล่อยโซ่ออกมาแล้วก็รัดคอของคุรามะนะครับหลังจากนั้นก็ดึงคุรามะเข้าปากไปเลยนะครับแล้วก็หลุดออกจากตัวนารูโตะซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวนารูโตะเนี่ยเกือบที่จะตายเลยนะครับดีนะครับตัวของมินาโตะเนี่ยเอาเก้าหางเนี่ยใส่ให้นารูโตะได้ทันนะครับแต่จริงๆมันก็ไม่เชิงว่ามินาโตะใส่หรอกเพราะว่าตอนที่มินาโตะใส่เนี่ยตัวของเซสึดำเนี่ยมันเสือกมาดูดไปก่อนนะครับผมซึ่งถ้าจะบอกว่าใครที่จะเอาตัวสัตว์หางใส่ให้นารูโตะจริงๆนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโอบิโตะนะครับเพราะว่าโอบิโตะเนี่ยไปดึงออกมาจากมาดาระส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เอามาใส่ให้กับนารูโตะนั่นเองซึ่งทำให้นารูโตะเนี่ยรอดพ้นจากความตายในครั้งนั้นมาได้นะครับนี่ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เคยอยู่ในร่างกายนารูโตะนั่นเองนะครับผมก็ตอนที่เกโรโทระเข้าปากนารูโตะนะครับก็จะอยู่ตอนที่ สอ องร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ประมาณเอานะ ก็ลองไปหาดูนะครับ ก็จะอยู่ช่วงต้นๆตอนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ส่วนในตอนที่ตัวของนารูโตะเนี่ยถูกดึงก้าวหางออกจากร่างกายนะครับ สองตอนนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะอยู่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบสอง ถึง สามร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ลองไปหาดูนะครับ แล้วก็ตอนที่มินาโตะเนี่ยคืนจักระให้กับนารูโตะนะครับ ก็จะอยู่ที่ตอน สี่ร้อยสิบเจ็ด นั่นเองนะครับผม ส่วนตอนที่เห็นได้แน่ๆเลยว่าตัวของเก้าหางเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในตัวของนารูโตะแล้วนะครับผม ก็คือเก้าหางในตัวของมินาโตะเนี่ยก็จะอยู่ประมาณตอน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับผม แต่มันก็ไม่ได้มีแค่เก้าหางแล้วนะ คือสัตว์หางเนี่ยออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็จะอยู่ช่วงกลางๆตอนนะครับ ลองไปหาดูกันได้เนาะ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับสิ่งมีชีวิตที่เคยอยู่ในร่างกายนารูโตะนะครับผม ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ากดกันแล้วเนี่ย แล้วรู้สึกว่าผมมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปยังไงก็สามารถคอมเมนต์ติเตือนผมมาได้ ผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย และผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ